ก็ใครที่นะจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแพงๆนะลองใช้ซิมรายปี คือก่อนหน้านี้ฉันใช้ของ เอ็น ที ก็ ถามว่าแรงไหมก็แรง แต่ก็คือตามราคามันก็อาจจะมีหลุดบ้างนะ นานๆเจอเดือนหนึ่งเจอครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ถามว่าแรงไหมก็แรง แต่ก็อัพโหลดยังไม่ฉ่ำ อัพโหลดแบบคือดูคลิปดูอะไรได้ แต่เวลาเราอัพคลิป อัพรูป อัพคลิปลง TikTok อะใช้เวลานานหน่อยนะ เออ เพราะว่าเอออีดอกมันก็เก้าร้อยเนาะ มันจะคิดอะไรเยอะเนาะ ก็ตามราคา แต่หลังจากใช้นั้นครบปีหนึ่งใช่ไหม แล้วฉันน่ะก็เปลี่ยนมาใช้เทพทอ คือเทพทอเขาเคลมแค่ว่าความเร็วสูงสุด สิบห้า เมกนะ แล้วก็โทรฟรีเอ่อ อะไรนะ โทรฟรี เครือข่าย ดี แท็ก ก็คือโทรฟรีเลย แต่ถ้านอกเครือข่ายก็เดือนละ หกสิบ นาที ถ้าจะไม่ผิดนะ เออ ก็คือโทรได้แล้วไม่ต้องเสีย แล้วไม่ต้องเติมเงินแล้วอ่ะ เออ แล้วไม่ต้องเติมเงินค่าโทรแล้วนะ แล้วก็หล่อนดูฉันเช็คได้ นี่ฉันเช็คหลายรอบหลายเว็บมากเลยนะ หล่อนฉันดาวน์โหลดได้ ห้าสิบสอง อัพโหลด สี่สิบ เนี่ยเป็น ห้าจี คุณต้องซื้อโทรศัพท์ ห้าจี นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องซื้อโทรศัพท์ ห้าจี อีดอก ห้าจี กับ สี่จี มันต่างกันฟ้ากับเหวนะ ดาวน์โหลดคลิปไว อัพโหลดคลิปไวนะ แล้วคือแบบเวลาเราส่งข้อมูลไปนะ อย่างเช่น ฉันอยากค้นหาเนี่ย มันส่งไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คือมันมาทันใจมากเลย แกเขาเคลมไว้แค่ สิบห้า เมกเองไง หล่อนดูฉันเช็คได้ ห้าสิบ กว่าเมก อีดอก คือราคาเต็มมันอ่ะ สองพันห้าร้อย แต่เธอต้องดูจังหวะเวลา อย่างเช่นวันที่ เก้า เดือน เก้า วันที่ สิบ เดือน สิบน่ะ เธอกดดูให้หมดเลย แอปส้ม แอปฟ้า แอปต่อตอเนี่ย คือเช็ค เช็คเปรียบเทียบราคากันเลย ส่วนของฉันนะ ฉัน ฉันได้มา เก้าจุดเก้า นะ ราคาเต็ม สองพันห้าร้อย ฉันได้มา หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะ หาร สิบสอง เดือนตกเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ อุ๊ย ดอกเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดูเน็ตเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้โทรฟรี ได้เน็ตเดือนละ ดอกห้า ห้าสิบเมกคู่ โอ้โห สะใจมากเนี่ย ต้องเปิด ห้าจี ด้วยมันถึงจะสะใจ แกถ้าได้เล่นเน็ตแรงๆเนี่ยมันสะใจนะ แล้วฉันนะชอบลงคลิปชอบลงอะไรเงี้ย คือใช้เน็ต ที่อัพโหลดเยอะๆอ่ะมันจะลงคลิปแบบฉ่ำๆเลยอ่ะ โอ้ ดูสิ แก แกอย่าลืมนะ ซิมเทพทอ อันนี้ใช้เลิศจริง ฉันยอมรับ แต่เธอ เธอซื้อไปบ้านเธออาจจะไม่ได้พื้นที่นี้ อันนี้ฉันอยู่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสาครมันก็เนี่ยได้ความเร็วประมาณนี้ สมุทรสาครติดติดกรุงเทพอ่ะ เออ มันได้ในความ ความเร็วประมาณนี้แหละ